นี่คือช่วงเวลาที่ทำให้หัวใจแฟนบอลไทยเต้นแรง ทีมชาติไทยกำลังก้าวออกจากบ้านเพื่อพิสูจน์ตัวเองในสนามระหว่างประเทศอีกครั้ง แต่จะเป็นอย่างไรเมื่อต้องเผชิญกับความท้าทายที่ไม่ใช่แค่ลูกบอลเท่านั้น ทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้เตรียมตัวพร้อมแล้ว และออกเดินทางไปยังประเทศศรีลังกาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดที่ ห้า ซึ่งจะพบกับทีมชาติศรีลังกาในวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้การถ่ายทอดสดจะเป็นไปทางแอปพลิเคชัน TrueVisionsNOW เพื่อให้แฟนบอลทุกคนได้ติดตามและเชียร์กันแบบใกล้ชิด เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาที่ท่าอากาศยานดอนเมืองทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้รวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อเดินทางไปยังประเทศศรีลังกาและเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ ห้า ที่จะเจอกับทีมชาติศรีลังกาในวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การถ่ายทอดสดเช่นเดิม จะผ่านแอปพลิเคชัน TrueVisionsNOW ทัพช้างศึก ทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของแอนโธนี ฮัดสัน หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวอังกฤษ ได้นำนักเตะ ทั้ง ยี่สิบสาม คนมุ่งหน้าสู่กรุงโคลอมโบ หลังจากผ่านการฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายในช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อเตรียมพร้อมให้มากที่สุดสำหรับแมตช์ครั้งนี้ ก่อนการเดินทางแอนโธนี ฮัดสันหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ได้เปิดเผยความคิดเห็นว่า เป้าหมายสำหรับเกมนี้ไม่ซับซ้อนและชัดเจนมาก เราต้องการชัยชนะให้ได้การสูญเสียศุภชัยใจเด็ดทำให้เรารู้สึกเสียใจมาก เพราะเขาเป็นนักเตะคุณภาพสูงมาก แต่เราหวังว่าเขาจะกลับมาแข็งแรงเร็วที่สุด และเชื่อมั่นว่าไลน์อัพปัจจุบันของเราก็พร้อมที่จะคว้าชัยได้ การเรียกวาริชชูทองเข้ามาเล่นตำแหน่งกองหลังเพื่อทดแทนศุภชัยที่เดิมทีเล่นกองหน้า เพราะจากเกมล่าสุดเควินมีอาการบาดเจ็บที่น่อง ซึ่งหลายคนคงรู้ดีว่าการเรียกฟูลแบ็กมาเติมเต็มทีมไม่ได้ยากเย็นอะไรแต่สำหรับแนวรุกเรามีผู้เล่นมากพออยู่แล้ว ดังนั้นหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นอีกการเลือกวาริชเป็นตัวสำรองฟูลแบ็กก็ดูเป็นทางเลือกที่ดีทีเดียว การเดินทางไปศรีลังกาไม่ได้มีอะไรน่าหวาดกลัวแต่การเล่นในสนามที่ไม่ใช่บ้านเกิดของเราเองอาจทำให้นักกีฬาไม่คุ้นชินและรู้สึกไม่สะดวกสบายเท่าไหร่แต่ข้อความที่เราสื่อกับทีมยังคงชัดเจนเช่นเดิมแม้ว่าสภาพอากาศสภาพแวดล้อมหรือสิ่งต่างๆรอบตัวจะเปลี่ยนแปลงไปแต่เราไม่ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นข้อแก้ตัวเราอยากให้ทุกคนมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายเดียวกันไม่ให้สิ่งรอบข้างมาทำให้เป้าหมายของเราเลือนลางไป ส่วนเควิน ดีรมรัมย์ได้กล่าวว่ารู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้กลับมาค้าแข้งให้ทีมชาติไทยในครั้งนี้ตอนที่ไม่ได้ติดทีมก็ยังติดตามข่าวทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องสำหรับการกลับมาครั้งนี้แม้จะมีผู้เล่นหน้าใหม่หรือแม้กระทั่งโค้ชก็ไม่ได้รู้สึกแปลกแยกอะไรและได้รับการต้อนรับที่ดีเยี่ยม การร่วมงานกับแอนโธนี ฮัดสันก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกที่เขาวางแผนไว้เพราะคิดว่ามันจะเข้ากับทีมชาติไทยได้ดีทีเดียวเป้าหมายในเกมนี้คือการเอาชนะศรีลังกาซึ่งทุกคนในทีมมีมุมมองเดียวกันแม้ว่าศรีลังกาจะมีผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งรวมถึงนักเตะที่เปลี่ยนสัญชาติแต่เราเองก็มีคุณภาพในการเล่นฟุตบอลที่เหนือกว่า ทีมศรีลังกาชุดนี้มีผู้เล่นรูปร่างสูงใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเราแต่เราไม่กังวลเรื่องนั้นเราพร้อมที่จะคว้าสามแต้ม ให้ได้ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่สนับสนุนเราเสมอก็หวังว่าจะทำผลงานที่ดีเพื่อตอบแทนทุกคนอย่างเต็มที่ ทีมชาติไทยมีกำหนดการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัด ที่ ห้า เจอกับทีมชาติศรีลังกา ซึ่งปัจจุบันอยู่อันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ของโลกที่สนามโคลอมโบเรสคอร์สเตเดียมในกรุงโคลอมโบประเทศศรีลังกาในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้า นาทีและจะถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน TrueVisionsNOW แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจเป็นที่ถกเถียงกัน คุณคิดว่าโค้ชฮัดสันมีเหตุผลเพียงพอหรือไม่ในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นแบบนี้ มันเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญหรืออาจเป็นความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจฟุตบอลทีมชาติ ลองนึกภาพว่าการเปลี่ยนผู้เล่นจากตำแหน่งเดิม ไปเล่นตำแหน่งอื่น ก็เหมือนกับการปรับตัวในชีวิตจริง เช่นนักเรียนคนหนึ่งที่ชำนาญวิชาคณิตศาสตร์ แต่ต้องไปเล่นกีฬาแทน เพื่อให้ทีมชนะแต่บางทีมันก็อาจทำให้เสียสมดุล ได้ถ้าผู้เล่นนั้นไม่พร้อมเต็มร้อยอย่างไรก็ตามแอนโธนี ฮัดสันยืนยันว่าการเตรียมตัวของทีมพร้อมแล้ว และไม่ให้สิ่งแวดล้อมมาบดบังเป้าหมายหลัก เพื่อให้ครบถ้วนมากขึ้นบางคนอาจสงสัยว่าเหตุใดทีมชาติไทย ถึงยังคงมุ่งมั่นกับการเล่นในต่างแดนแม้จะมีอุปสรรคเช่น สภาพอากาศ หรือการบาดเจ็บแฟนบอลหลายคนคงเห็นด้วยว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของทีมแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าควรเน้นพัฒนาฟุตบอลภายในประเทศก่อนมากกว่าหรือไม่ นี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม การลงทุนในทีมชาติไม่ได้แค่เพื่อชัยชนะในสนามแต่ยังเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยรักกีฬาและภูมิใจในตัวเอง สุดท้ายแล้วคุณคิดอย่างไรกับการเดินทางครั้งนี้ ชื่นชอบการปรับตัวของทีมหรือไม่ หรือเห็นว่ามีบางอย่างที่ควรปรับปรุง เพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ มันอาจจุดประกายการสนทนาที่น่าสนใจมากขึ้น เอฟ เอ Thailand ข่าวที่เกี่ยวข้อง ทีมชาติไทยซ้อมมื้อสุดท้ายก่อนไปศรีลังกาคืนนี้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรูวิชั่นส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช สองเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด สแลช ทีมชาติไทยชุดเตรียมซีเกมอุ่นเครื่องชนะอินเดีย สี่ถึงศูนย์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรูวิชั่นส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช สองเจ็ดศูนย์หกสาม สแลช โค้ชวังชี้ทีมชาติไทยชุดเตรียมซีเกม ยังมีปัญหาให้แก้อีกเยอะ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรูวิชั่นส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช สองเจ็ดศูนย์หกสี่ สแลช